มา EP 3 กันต่อค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ EP แรก 25 EP ต่อ EP 2 27 นาทีเลยค่ะ โอ้ my god เลยนะคะ สีน้ำต้องใช้เวลานะคะ เราไม่ได้ตัดต่อ เราไม่ได้ ทำคลิปตัดต่อนะคะ เราสดๆกันเลยค่ะ
แม่จะน่าความ อ่ะ
เราสดๆกันจริงๆนะคะ เราไม่ได้ตัดต่อนะคะ
แม่ทำเป็นที่หนู
จริงๆจะไปซื้อพู่กันอีกอันนึงนะคะ แต่ไม่มีเวลาออกไปค่ะ
แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไป
ขอหน้าแซลมอนด้วย หน้าแซลมอนสองหน้านะ แล้วก็หน้าไข่กุ้ง สองหน้าแล้วก็หน้าไก่ทอด
แล้ว ก็ใส่ผัก
หน้าผักเหรอเอาสัก สี่หน้าแล้ว
ใส่ผัก ข้าวเหนียว แล้วเราก็ เสร็จแล้ว
มาดูกันนะคะ ช็อตสุดท้ายจะใช้เวลากี่นาทีนะคะ
แม่จะไปซื้อข้าวผัดมาเป็นถุงนะ ซื้อมาปาเกตตี้มาถุงนี้ด้วยโอเค เย้ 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 เอามาเลยเย้ เย้ เสร็จแล้วจ้า
วันหยุดเราก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะกันนะคะ
ไปไหนเนี่ย เอ้า มันจะเลี้ยงได้อะ
ไปซื้อให้ใหม่เลย
ฉันจับได้แล้ว นี่จับได้แล้ว มาเดินเองได้ได้ไงอ่ะ อันนี้นี่ด้วยนี่ด้วย
งอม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  งอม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 อีกแล้วอีกแล้ว นะอีกแล้ว
ทิ้งในครัวเลยเหรอ
เก็บให้ด้วย
ต้องเก็บกวาดอีกใช่ไหมเนี่ยลูก มาเทไว้ตรงนี้ ลูกใครลูกชายใครเนี่ยชอบทิ้งในบ้าน ลูกสาวเว้ย เดี๋ยวแม่จะซื้อมาให้อีกนะแม่จะซื้อหมูกับกองทองมาให้นะ
อ๋อ ทีนี้นะคะ
แง นแงนเอาเลยเอาเลยแงนแงนแง
สีลอกนิดนึงนะคะตรงหมีพูห์เนี่ย
น
เอากับข้าวใส่ตู้
สียังไม่ค่อยแห้งดี
โอเค ใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นปิด โอเคแล้วจ้ะ พ่อแม่มีอะไรให้กินอ่ะ
สียังไม่ค่อยแห้งดีนะคะออกขาวเลยค่ะ
แม่ทำให้กินนะ อ๋อ ลูกจะกินมดไหม
แต่การปรับเพิ่มก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะคะ
แม่จะจับมดที่ตัว
อาจจะดำ
พอซื้อใส่เกลือใส่ไข่มด
โอเค
ต่อไปนะคะ4 นาทีแล้วนะคะ สีดำกันต่อนะคะสีดำ ทีนี้ก็ แต่งเติมตรงนี้ค่ะ
อยู่ในครัว
นะคะ
อยู่ในครัว
นะคะ แต่งเติมกันไปนะคะ
ลูก เดี๋ยวแม่จับผมมาให้พ่อกินนะ
โอเคเลยขอติดตัวนะหนูชอบ
โอเค เดี๋ยวแม่จะจับมาเป็นกระป๋องเลย
โอเค
ลูก
อุ้ยโจร
ไหน
โจรอยู่หน้าอยู่ในครัว
โอ๊ยทำไมจับ ตำรวจมาจับเลย วีวอวีวอ วีวอวีวอ วีวอวีวอใส่คุก วีวอวีวอใส่คุกแล้วกุญแจ ตำรวจช่วยคุณนะครับ
นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หมีพูเปลี่ยนสีด้วยนะคะ การผสมสีผิด ก็นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ สู้ อันนี้ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ พู สีแรกเลย นะคะ วิดีโอแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดใครเคยเข้าไปดูแล้วก็ จะผิดอย่างมหันต์เลยนะคะอันนี้จะสวยมากเลยค่ะแต่อันนี้ก็ มีผู้เปลี่ยนสี <laughs> นะคะ แต่พิกเลตสวยค่ะชอบพิกเลต การผสมสีก็ผิดพลาด เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็ อย่างที่ว่าค่ะไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรมากมายนะคะ แต่ต่อไปนะคะ เราก็จะ ระบายภาพนี้นะคะ เดี๋ยว วิดีโอหน้ามาเจอกันค่ะ ว่า จะลงสีเพี้ยนอีกไหมนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูทั้งหมดนะคะทั้ง 3 EP นะคะ EP 1 25 นาที EP 2 27 นาที EP 3 คือประมาณ ตีไป 8 นาทีก็ได้ค่ะตอนนี้7นาที39แล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมหมีพูกันนะคะ ครั้งหน้าก็มาดูการผสมสีกันใหม่นะคะว่า จะผิดหรือจะถูกนะคะก็การศึกษาอาจจะแบบว่า คือเวลาก่อนที่เราจะระบายสีเนี่ยเราก็ศึกษาก่อนนะคะเอาแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ